Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ถ้าฟังตรงวันน่าจะเป็นวันศุกร์นะ ก็วันนี้จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากนะครับ แต่ว่ารวบรวมเอาสิ่งที่ต้องเรียกว่าในสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับ มันมีเหตุการณ์หลายอย่างนะที่ผมก็ จะเรียกว่ามาตกผลึกแล้วกันนะครับ ไปปลายสัปดาห์เพราะว่า จริงๆมันเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันนำไปสู่ข้อคิดอันหนึ่งที่ผมผมได้นะครับ คือเริ่มจากเหตุการณ์แรกก่อน เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะครับ ก็มีโอกาสนะ คุณนิ้วกลมนะคุณเอนิ้วกลม ซึ่งเป็นนักเขียนคนโปรดของผมคนหนึ่งเนี่ยก็ inbox มาก่อนหน้านี้นานแล้วล่ะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้บอกว่าอาจารย์อยากจะชวนมาคุยเรื่องความสำเร็จกับความล้มเหลว ซึ่ง ผมก็ยินดีนะ แค่ได้เจอคุณคุณเอนะครับ ก็ก็ happy แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็ ก็ตกปากรับคำไปว่าโอเคนะครับ ก็นัดกันนะ ก็สรุปว่าต้องเป็นวันอาทิตย์นะ เพราะว่าจันทร์ถึงเสาร์ก็ ไม่สอนก็ประชุมนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยได้มาเจอนะคราวนี้ในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูคลิปในนั้นละกัน เพราะผมคงไม่ได้มารีวิวทุกคำถามทุกคำตอบนะ แต่ที่จะเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้ครับ คืนวันก่อนที่จะเจอก็คือคืนวันเสาร์เนี่ย ผมก็ inbox ไป confirm ว่าเออพรุ่งนี้เจอกันกี่โมงกี่โมงนะนะครับ คุณเอก็กรุณาบอกว่าอาจารย์ผมจะคุยเรื่องความสำเร็จความล้มเหลวเนี่ย จะมีคำถามประมาณนี้นะ แต่ว่าก็ไม่การันตีนะว่ามันจะเป๊ะๆๆๆแบบนั้นนะครับ ก็เข้าใจนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแนวคำถามส่งมาให้ผมอ่านก่อนนะนะซึ่งผมชอบมากนะ หลายคำถามถูกถามในรายการนั้นละ แต่มันมีอยู่คำถามหนึ่งที่คุณเอเขียนมา แล้วตอนที่อัดรายการเนี่ยไม่ได้ถามคำถามนี้ แต่มันเป็นคำถามที่ตอนที่คุณเอเขียนมาเนี่ยผมหยุดคิดนานมากเลยครับคำถามเนี้ยคือแบบเออถ้าเกิดถูกถามคำถามเนี้ย ผมจะตอบยังไงดีนะครับ คำถามนี้คืออาจารย์อยากให้ข้อคิดของคนอายุ ยี่สิบห้า สามสิบห้า แล้วก็ สี่สิบห้า อะไรบ้างนะ ผมก็เลยขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงไปไปเหตุการณ์อื่นๆด้วยนะ ผมนั่งคิดว่าเออถ้าเกิดผมย้อน เวลากลับไป พูดให้ตัวเองฟังตอนเราอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยเราอยากจะสอนตัวเองยังไงนะครับหรือถ้าไม่ใช่ย้อนเวลากลับไปอ่ะตอนนี้อยากจะบอกคนอายุ ยี่สิบห้า เนี่ย ออยากจะบอกอะไรนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมนั่งคิดแล้วก็จดโน้ตโน้ตไว้นะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิดโดนถามเนี่ยที่คุณเอ๋เขานัดไว้เนี่ยเราจะได้ตอบได้นะ ผมผมว่าคนอายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง สามสิบอ่ะจะจะเรียกว่าคนอายุ ยี่สิบห้า เป็น ตัวแทนของคนกลุ่มนี้ก็ได้เนี่ย ผมคิดว่าหน้าที่หลักของเขาเลยอะสิ่งที่ผมอยากจะบอกเขาคือ ให้ explore ครับ explore คือการสำรวจแหละ เป็นการค้นหานะครับ ว่าสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบคืออะไร คือไม่ต้องไปกลัวว่า โอ้โห เพื่อนเขาได้ตำแหน่งนู่นนี่นั่นและคนนั้นรวยแล้วคนนี้ทำธุรกิจสำเร็จ วันก่อนก็เคยได้ไปไปอัดรายการไอ้ already เราเอาหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมเป็นคนเลือกเองนะครับ ผมชอบก็คือ Late Bloomer เนี่ย เอาไปเล่า คุยกันก็บอกว่าจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยมันเหมือนดอกไม้นะ บางคนเนี่ยบานเร็ว บางคนบานช้า เพราะฉะนั้นตอนอายุ ยี่สิบห้า คุณยังไม่สำเร็จเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ คุณอาจจะเป็นดอกไม้ที่บานช้าก็ได้ นะ แล้วจริงๆโลกหรือสังคมเนี่ยกระตุ้นทำให้เราต้องมานั่งแบบแข่งกันน่ะแล้วบอกโอ้โหเพื่อนคนนั้นไปได้ไกลแล้วเรายังไปไม่ได้ถึงไหนเลย ต้องอย่าอย่าอย่ารีบร้อนครับ ต้องบอกแบบนี้ แต่ไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆ ผ่านเวลาเป็นวันๆไม่ใช่นะ คือนั่งแล้วคิดแล้ว explore explore คือสำรวจลองทำนู่นลองทำนี่หลายๆอย่างนะครับ สำหรับผมเนี่ยเป็นคำตอบที่ผมจดโน้ตไว้ เสร็จแล้วเนี่ย อายุ สามสิบห้าทำอะไร ผมว่า สามสิบห้าเนี่ยมันเป็นอายุที่คนกำลังแบบ ต้องโฟกัสนะ คือคือถ้า ยี่สิบห้าเนี่ยหรือ ยี่สิบถึงสามสิบ เป็นช่วงเวลาแห่งการ explore หรือสำรวจว่าตัวเองชอบอะไรแล้วเนี่ย ผมว่ามาถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นะ เอากว้างๆกันละกันนะครับ เราน่าจะพอจะตอบตัวเองได้แล้วล่ะ ว่าเราอยากทำอะไร เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เราต้องอดทน เราต้องโฟกัส เราต้องมุ่งมั่นน่ะเออเออสำหรับผมนะใช้คำว่ามุ่งมั่นน่าจะน่าจะตอบโจทย์นะ คือถ้าเราทำแล้วเรา โฟกัส คือไม่ได้ทำไม่ไม่เหมือนตอนอายุ ยี่สิบทำไปหมดเลยเนี่ย เราเราเลือกที่จะทำแล้วก็ go on ไปกับสิ่งนั้น ซึ่ง hopefully นะ หรือว่าหวังว่าตอน ยี่สิบถึงสามสิบ เนี่ยเราคงจะเจอแล้วแหละว่าสิ่งนั้นคืออะไรเนี่ยนะครับ ก็โฟกัสแล้วก็ทำอย่างไม่ย่อท้อเนี่ย มันจะนำเราไปสู่เส้นทางชีวิตที่ดีนะครับ หรือท่านจะเรียกว่าความสำเร็จก็ว่าได้นะ แต่มันจะไม่ได้มาแบบพรวดเดียวเร็วๆนะครับ ผมว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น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 เรื่อยๆ คราวนี้มาถึงคำถามที่มันใกล้ตัวผมมากที่สุดเลยนะ คือแล้วอาจารย์คิดว่า อายุ สี่สิบห้า เนี่ยเราควรจะทำอะไร ผมมองว่าพออายุก้าวเข้ามาสู่ สี่สิบห้า เนี่ยสิ่งที่เราจะมีเยอะหน่อยก็คือ wisdom คือเราอาจจะไม่ได้ตกผลึกเหมือนคนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ นะ แต่ว่า สี่สิบห้า เนี่ยเราผ่านชีวิตมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ ผมว่ายุคนี้ถ้าใครมีครอบครัวก็อาจจะเป็นยุคที่เรามีลูก ถ้าใครไม่มีครอบครัวก็ก็อาจจะไม่มีลูกไม่เป็นไร แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นยุคแห่งการถ่ายทอดนะ ผมมีความรู้สึกแบบนั้นนะ คือคืองานคุณก็ยังมีทำอยู่แหละ แต่ว่า จะบอกยังไงดีอะคือ ยังบางคนอาจจะยังอยู่ในช่วงของโฟกัสต่อไปต่อเนื่อง เพราะว่าต้องการจะเป็น ซี อี โอ อะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าสำหรับผมก็แล้วกันนะ ผมรู้สึกว่า มันไม่เหมือนตอน สามสิบห้า คือแรงเราจะลดลงอ่ะ ความอึดความถึกความทนความไฟอะไรต่างๆ มันจะไม่ได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันจะสุขุมขึ้นน่ะ แต่ผมว่าเราอยู่ในวัยที่เราสามารถที่จะสอนคนอื่นได้ดีแล้วอะ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครมีลูกก็ถือโอกาสสอนถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกเรา ใครไม่มีลูกหรือจะมีก็ได้นะ เราก็ถ่ายทอดหรือสอนให้กับคนอื่นๆนะครับ ถ้าใครทำงานอยู่ในองค์กร สี่สิบห้าเนี่ยคุณจะเป็นหัวหน้าแล้วล่ะ โดยส่วนใหญ่นะครับ คุณก็จะมีลูกน้องอะอย่างน้อยๆ ก็ยังเป็นลูกอีกประประเภทหนึ่งนะ เป็นลูกน้องเนี่ย คุณก็สอนลูกน้อง เอ่อสอนคนอื่น ใครก็ได้ครับ คือไม่จำเป็นต้องสอนนะครับ คือให้ความรู้เขาให้ให้การช่วยเหลือเขา อายุช่วง สี่สิบห้า เนี่ยเป็นอายุที่หลายคนชอบใช้คำว่า midlife crisis เคยได้ยินใช่ไหมวิกฤตวัยกลางคน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอายุนี้เป็นอายุที่แบบว่าคุณมีทั้งพ่อแม่ที่ต้องดูแลนะครับ ชั้นหนึ่งละ คุณมีลูกๆที่คุณต้องดูแลอีกชั้นหนึ่ง แล้วคุณก็งานคุณก็แบบอยู่ในช่วงที่กำลังแบบ จะเป็นเป็นเบอร์หนึ่งก็ยังไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่เบอร์เบอร์แบบระดับ ปฏิบัติการละคุณขึ้นมาระดับหนึ่ง แต่คุณก็โดนแซนด์วิชอีกเหมือนกันจากหัวหน้าจากลูกน้องต่างๆ เพราะนั้นเนี่ย อาอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยในมุมนี้ แต่ผมว่าถ้าโฟกัสของเราคือการแบ่งปันการช่วยเหลือเนี่ย น่าจะดีอ่ะอันนี้คือคือคือเหตุการณ์แรกที่ ทำให้ผมพยายามหาคำตอบนะ มาถึงเหตุการณ์ที่สองครับ วันน่าจะเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ยแหละนะ ก็เข้าไป Clubhouse นะต้องบอกว่า Clubhouse เดี๋ยวนี้ฮิตฮิตฮอตฮิตมากนะครับเออไหนๆพูดถึง Clubhouse เผื่อประชาสัมพันธ์นะครับ เข้าไปที่แอดนะ ถ้าใครอยากติดตาม Nopadol's Story ใน Clubhouse นะครับแต่เพิ่งจัดไปครั้งเดียวเองนะ แอดแล้วก็ Nopadol's Story ครับ N O P A D O L S T O R Y นะ ก็อาจจะจัดอยู่เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มีเวลาเลยไปฟังคนอื่น แล้วก็มีsession หนึ่งที่แบบว่ารวมฮิตเลย ต้องเรียกว่ารวม top top แบบนักเขียน สาม คนที่ผมชื่นชอบทั้ง สาม คนนะ คนแรกก็คือคุณเอ๋นิ้วกลมนี่แหละนะคนที่ สอง ก็คือพี่โจธนา ผมก็เพิ่งอ่านแล้วก็รีวิวหนังสือพี่โจไปนะครับ ก็ชอบมากนะครับ จริงๆพี่โจเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเป็นผู้บริหารชั้นนำของประเทศไทยเลยนะ คนที่สามอันนี้ก็เป็นนักเขียนระดับ top top ของประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือพี่หนุ่มเมืองจันทร์นะครับ แต่มาในหัวข้อของการแนะนำคนอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เหมือนเดิมเลยเหมือนที่คุณเอตั้งคำถามให้ผมคราวที่แล้วเลยฮะ พอผมไปฟังก็ได้โอ้ได้ไอเดียอะไรเยอะแยะมากมายนะแต่มาสะดุดคำอยู่คำหนึ่งครับ คือ คำว่าการปีนภูเขาอ่ะ คือเวลามันมีคนถามอย่างนี้ผมผมผมสรุปสั้นๆแล้วกันจริงๆมีคนถามหลากหลายนะครับแต่มีท่านหนึ่งถามว่าเออผมอยากจะรู้ว่า เออผมปีนภูเขาถูกลูกไหมหรือว่าผมกำลังปีนภูเขาอยู่เนี่ยผมไม่อยากให้ passion มันหายไป แล้วพี่ตุ้มตอบคำนึงบอกว่าภูเขาไม่ได้มีลูกเดียว ผมก็มามาสะดุดใจว่าเออจริงๆนะ ถ้าเราเปรียบเทียบเมื่อกี้ที่เป็นคำถามเนี่ยตอนอายุยี่สิบห้าอายุสามสิบห้าอายุสี่สิบห้าอันนี้ลิงก์ไปตรงนั้นเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นไปได้ที่เรากำลังปีนภูเขาลูกเดียวก็ได้นะ ตั้งแต่ยี่สิบห้าจนถึงสี่สิบห้าเลยภูเขาไม่เปลี่ยนเลยก็ได้ใครที่มี passion ที่แบบชัดเจนตั้งแต่ยี่สิบห้า คุณปีนไปเรื่อยๆสามสิบห้าคุณอาจจะใกล้ๆถึงยอดเขาสี่สิบห้าคุณอาจจะเป็นยอดเขาแล้วก็ได้นะอันนี้คือคือมุมหนึ่งหรือไม่แน่คุณตอนคุณปีนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกคุณอาจจะพบว่าไอ้ยอดเขาที่คุณปีนหรือที่เขาที่คุณกำลังปีนอยู่มันไม่ใช่คุณก็ลง แล้วคุณก็ไปหาเขาลูกใหม่ปีนเหมือนที่เมื่อกี้ผมพูดว่าช่วงอายุยี่สิบห้าเนี่ยมันช่วง explore ช่วงสำรวจมันก็แปลว่าคุณยังไม่ได้คอมมิตกับยอดเขาลูกใดลูกหนึ่ง แต่คุณปีนไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณรู้สึกว่ายอดนี้แล้วมันใช่แล้วล่ะถ้าคุณใช่แล้วปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะปีนยาวไปถึงสามสิบห้า คุณอาจจะถึงยอดเขาที่สามสิบห้าหรืออีเวนว่าสี่สิบห้า ก็ก็ได้ไอเดียตรงนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมา คราวนี้เหตุการณ์ที่สามเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ครับ คือลูกสาวผมมาเรียนจบนะครับแล้วทางโรงเรียนเนี่ยเขาจัดงาน farewell ให้ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบโหซึ้งใจน้ำตาไหลผู้ปกครองน้ำตาไหลกันมากมายนะเด็กๆก็ก็เช่นเดียวกันคือทำแล้วประทับใจอะครับก็คือมีรุ่นน้องมา มาพูด แล้วมีการแสดงให้รุ่นพี่อาจารย์ให้พรมีการบายศรีสู่ขวัญมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นเอาไว้ไว้วันหลังอาจจะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะอาจจะมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะเรื่องนี้ก็ได้นะแต่ว่า anyway เนี่ย เออมันก็มี session นั้นหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจมากนะก็คือเขาเอาคลิปหรือรูปถ่ายสมัยตั้งแต่เด็กๆเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงครับโรงเรียนลูกผมเนี่ย คือมันมันพิเศษตรงนี้ด้วยนะคือเขาเรียนด้วยกันตั้งแต่อนุบาลสามจนกระทั่งม หกไม่เปลี่ยนห้องเลยครับ เนื่องจากเนื่องจากมันมีห้องเดียวครับมันเป็นโครงการนานาชาตินะครับมันก็มีอยู่ห้องเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสนิทแบบจนผมนึกไม่ออกเลยว่า มันจะต้องสนิทกันขนาดไหนขนาดเอาตัวผมนะผมเรียนป หนึ่งถึงป หกโรงเรียนเดียวแต่มันก็ สมัยผมเรียนนะมันย้ายห้องไง ผมมีเพื่อนสนิทไหมมีแต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันทั้งทั้งทั้งหกปีอ่ะมันเดี๋ยวก็สลับนู่นสลับนี่พอมันถึงมัธยมผมเรียนจนถึงมัธยมห้า ก็ย้ายห้องบ้าง มีตอนตอนมปลายเท่านั้นอ่ะมันมีแค่ สอง ห้องในสายผมเนี่ย มันอาจจะย้ายไปย้ายมาได้ไม่เยอะ แต่ก็ไม่ได้มีใครที่แบบว่าเรียนด้วยกันตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม ห้า บางคนบอก เอ๊ะทำไมอาจารย์เรียนถึงแค่มัธยม ห้า สมัยรุ่นผมมันมีการสอบเทียบ แล้ว feel เนี้ยผมจะไม่ไม่มีเพราะว่าผมเหมือนสอบเทียบไปได้ ผมก็ออกไปก่อนเนี่ย มันเลยทำให้มันไม่มี feel แบบ อยู่ด้วยกันจนถึงม หก อ่ะ feel นี้ผมไม่มีซึ่งลูกสาวผมมี ลูกสาวผมเนี่ยอยู่ด้วยกันตั้งแต่อนุบาล สาม จนถึงมม หกอ่ะมันคือ สิบสาม ปีนะครับ มันก็เลยมีความอินอยู่สูงมากนะครับอ่ะ แล้วไง แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับ สอง เรื่องแรก ผมกำลังมองมองบอกว่าเออจริงๆมันก็เหมือนเขาปีนเขาเหมือนกันนะ อันนี้คือก่อนอายุ ยี่สิบ ด้วยซ้ำนะ แต่เขากำลังปีนเขาเขาหนึ่งที่มันสูงมากเลย มันเป็นเขาที่ที่ใช้เวลาปีน สิบสาม ปีอ่ะ ซึ่งตอนนี้เขาปีนมาถึงยอดเขานี้แล้ว แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกคนในคลาสเนี้ย เขาจะหาเขาไปปีนกันใหม่ สิ่งที่มันมันมันทำให้ผมประทับใจแล้วก็รู้สึกจะเรียกว่าอะไรครับ มันมันเข้ามาเชื่อมโยงกับสิ่งนี้คือ ตอนที่ รุ่นพี่ก็คือรุ่นของลูกสาวผมเนี่ยเขากำลังจะ อ่านคำแบบ speech อะคล้ายๆสุนทรพจน์นะครับ ที่ช่วยกันร่างกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ให้กับรุ่นน้องให้กับคณาจารย์ให้กับอะไรเนี่ย เขาเปรียบเทียบแบบนี้ครับเขาไม่ได้เปรียบเทียบเรื่องภูเขานะแต่มันเป็นเรื่องคล้ายๆกันเลยฮะขออนุญาตเอามาเล่าให้ฟังครับ เขาเปรียบเทียบว่าเขาเขาเปรียบเทียบการเรียนที่โรงเรียนที่เขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน สิบสาม ปีเนี่ย เหมือนกับการเข้าไปเล่น theme park อันนึงอะ ไปเล่นไปที่สวนสนุกอันนึงอะ เขาก็ไปเล่นไอ้ roller coaster ครับไอ้ไอ้รถไฟเหาะมันก็จะมีทั้งช่วงเวลาที่มันดีขึ้นสูง ช่วงเวลาที่มันพุ่งลง บางทีมันเรียนมันก็เหนื่อยมันก็เครียด บางทีมันก็มีดราม่ามีนู่นมีนี่อะไรเงี้ย มันก็หมุนวนหมุนวน แต่เขาบอกว่า general แล้วอ่ะเขามีความสุขนะ เขามีความสุขกับการเล่นเครื่องเล่นนี้ แล้วเขาเปรียบเทียบว่า ทุกคนเนี่ยมันบังเอิญขึ้นมาอยู่ในรถไฟเหาะคันเดียวกัน มันก็เลยไปด้วยกัน ดีก็ดีไปด้วยกัน แย่ก็แย่ไปด้วยกัน โน่นนี่นั่น แล้วรถไฟเหาะเนี่ยมันวิ่งมา สิบสาม ปีแล้วอะ่ะ เขาบอกว่ามันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วครับ ที่ต่างคนต่างต้องลงรถไฟเหาะตัวนี้แล้วไปหารถไฟเหาะอันอันอื่นของแต่ละคนขึ้นกัน ผมก็วุบขึ้นไปถึง สองเหตุการณ์แรกว่า เออ มันคือการเปรียบเทียบคล้ายๆ กับการปีนเขาอะ แต่เขาใช้รถไฟเหาะมาเป็นตัวตัวตัวอย่างเนี่ย คล้ายๆกันก็คือเราปีนเขามาด้วยกันน่ะแล้วเขาลูกนี้สำหรับลูกสาวผมเนี่ยหรือหรือเพื่อนๆเขาเนี่ยเป็นเขาที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ามันใช้เวลาด้วยกัน สิบสาม ปี มันก็เลยมีความผูกพันกับเขาลูกนี้เยอะ แต่ at the end แล้วอ่ะคุณมาถึงยอดเขา คุณสำเร็จการศึกษาแล้วอ่ะ คุณอยู่บนยอดเขาแบบนั้นไม่ได้ตลอดไปอยู่แล้วครับ โลกมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันก็จะต้องเปลี่ยนไปเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ย ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้มหาวิทยาลัยที่จะเรียนในในอนาคตต่อไป ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะยังเลือกอยู่ยังมีช้อยยังมีอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ว่า ก็ได้รับการตอบรับกันหมดแล้วครับ ครบทุกคนแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเขากำลังจะไปปีนเขาลูกใหม่กับคนใหม่ๆ นะครับ มันก็มีทั้งความซึ้งใจความประทับใจนะครับผมผมเข้าใจว่าถ้าใครฟังผมที่อายุน้อยๆนิดนึงเนี่ยจะจะตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ไม่ต้องน้อยละอายุอย่างเราอายุอย่างเรานะอายุเยอะหน่อยเนี่ยก็ ก็เข้าใจครับว่ามันจะมี feeling นี้ เพียงแต่ผมผมก็บอกลูกสาวนะบอกว่าแต่ยุคนี้ดีกว่ายุคพ่อเยอะแยะเลย เพราะว่ายุคพ่อเนี่ย มัน มันจบแล้วมันแทบจะเรียกได้ว่าโอกาสที่ได้เจอหน้ากันมันน้อยแล้วแหละ คือตอนนั้นก็มีแต่โทรศัพท์เนาะโทรศัพท์บ้านด้วยซ้ำนะอันนั้นคือมากที่สุดเท่าที่จะติดต่อกันได้ละนะจดหมายเพื่อนผมแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยนะ เอ่อเรียนกันจบแล้วเรียบร้อยบางคนไปเมืองนอกก็มีการเขียนจดหมายไปหากันนะ หากันไม่ได้จีบกันนะครับ เป็นเพื่อนจริงๆนี่แหละ เขียนกันไปหาพูดคุยกันก็มีนะครับ แต่แต่ยุคนี้มันแบบโอ้โหคุณ Clubhouse เมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคุณไลน์เมื่อไหร่ก็ได้ คุณ Facebook Twitter Instagram คุณมาครบอ่ะ ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วทำให้ผมเนี่ยกลับไปเจอเพื่อนเก่าๆเยอะแยะ ตอนนี้กลับไปพูดคุยเรื่องฟุตบอลอะไรกับเพื่อนเก่าๆได้เยอะแยะ เราเราหายกันไปช่วงหนึ่งเลยครับเกือบ ยี่สิบ ปีครับ กว่าเทคโนโลยีนี้มันจะช่วยเรากลับมาติดต่อสื่อสารกันอ่ะผมกลับมาครับ ทั้ง สาม เหตุการณ์นะที่คุณเอถามว่า ยี่สิบห้า ถึงอายุ ยี่สิบห้า คุณคิดอะไร สามสิบห้า คิดอะไร สี่สิบห้า คิดอะไร เหตุการณ์ที่ สอง ก็คือที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ตอบว่า ชีวิตเรามันไม่ได้มีภูเขาลูกเดียว แล้วเรื่องที่ สาม ก็คือเรื่องที่ ลูกสาวผมเรียนจบ นะครับ แล้วก็มี speech ที่พูดถึงไอ้ roller coaster ไอ้รถไฟเหาะที่เราอยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วเดี๋ยวเราต้องแยกกันก็เหมือนกับผมก็เปรียบเทียบคล้ายๆกับการปีนเขานั่นแหละ มันทำให้ผมตกผลึกได้หนึ่งอย่างนะ ผมกำลังมองว่าจริงๆแล้วอ่ะ ยอดเขาอ่ะ มันไม่ใช่เป้าหมายแหละ ยอดเขามันไม่ใช่ความสุขแหละ แต่ความสุขมันเกิดขึ้นระหว่างทางเดินขึ้นยอดเขาต่างหากล่ะ แปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันคือสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ มันไม่ใช่ปลายทางจริงๆเนาะถามว่าตอนเรียนจบดีใจไหมเรียนผมว่าดีใจ แต่ผมว่าเขามักจะคิดถึงเวลาที่ผ่านมามากกว่า อย่างวันนี้ผมเชื่อว่ามีหลายคนร้องไห้ มันร้องไห้มันมันมันเหมือนเป็น มันมันซึ้งใจอ่ะในแง่ที่ว่า เออมันเห็นคือเขาเอารูปมาตั้งแต่ตอนอนุบาลน่ะนึกออกไหมอนุบาลน่ะแล้วก็แบบว่าเขาเขา spend time มันจนกระทั่ง สิบสาม ปีอ่ะตอนนี้เขาถึงยอดเขาแล้วนะ แต่แต่มันมันกำลังจะบอกว่าความสุขหรือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงยอดเขาอย่างเดียวอะ แต่มันกลับกลายเป็นไอ้เรื่อง journey หรือว่าการเดินทางเรามากกว่านะครับ ถ้าจะให้ผมนิยามความสำเร็จเนี่ย สำหรับผมนะตอนนี้นะ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกสำเร็จก็แปลว่าเราต้องไปพิชิตยอดเขาเราต้องทำได้ตามเป้าหมายคุณอยากเป็น ซี อี โอ สำเร็จคือคุณได้เป็น ซี อี โอ คุณอยากเป็นอะไรสำเร็จก็คือคุณได้เป็นแบบนั้นคุณอยากได้ศาสตราจารย์สำเร็จคือการได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยตอนนี้นิยามผมเปลี่ยนไปอะ ผมว่าความสำเร็จเนี่ยมันคือการเดินทางส่วนเป้าหมายเนี่ยมันเป็นตัวล่อให้เราเดินมากกว่า เป้าหมายเนี่ยมันคือแม่เหล็กที่จะทำให้เรารู้ว่าเราเดินไปเพื่ออะไรแค่นั้นเองครับ แต่ความสุขหรือความสำเร็จอยู่ที่ ทุกวันครับอยู่ที่การเดินทางของเรา ผมว่าทุกคำว่าเดินทางเป็นการเปรียบเทียบที่ที่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเดินทางไปไหนนะ แต่ทุกวันที่เราใช้ชีวิตเนี่ยมันคือ journey นะ มันคือการเดินทางซึ่งผมคิดว่า ถ้าเรามีความสุขระหว่างทางนะ เราสำเร็จแล้วครับไม่ว่าเราจะไปถึงยอดเขาหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าสมมุติเป้าของท่านคือจะเป็น ซี อี โอ แต่ถ้าท่านมีความสุขกับการทำงานทุกวันเนี่ย ผมว่า นั่นแหละคือความสำเร็จแล้วครับ สุดท้ายท่านอาจจะไม่ได้เป็น ซี อี โอ อย่างที่ท่านหวังไว้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสำหรับผมตอนนี้นิยามคือ ซี อี โอ มันทำให้เราทำงานอย่างมีความสุข ถ้าเราอยากเป็นศาสตราจารย์ตั้งเป้าไว้แต่ว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เราได้ตำแหน่งศาสตราจารย์แต่ว่ามันคือความสุขในการได้ทำวิจัยทุกวันครับ ถ้ามองแบบนี้ ผมอยากไม่รู้นะนิยามของผมเองนะผมอยากจะ ปรับทัศนคติของผมใหม่ว่า ถ้าเช่นนั้นเนี่ยถ้าเลือกได้เราต้องทำอะไรก็ตามที่มันให้ความสุขเรามากที่สุด ถึงแม้สิ่งนั้นเนี่ยนะ มันอาจจะไม่ได้การันตีว่าเราจะไปถึงยอดเขา ผมผมทำงานเนี้ยผมมีความสุขมากในการทำงานถึงแม้ว่ามันจะยากสุดๆเลยในการที่จะขึ้นไปเป็น ซี อี โอ ผมเลือกงานแบบนี้มากกว่าผมทำงานอย่างมีความทุกข์ตลอดสามสิบปีจนในที่สุดผมก็เป็น ซี อี โอ ผมว่ามันไม่มีความหมายสำหรับผมนะต้องเน้นแบบนี้ที่คุณจะเป็น ซี อี โอ โดยที่คุณต้องทนทุกข์มาสามสิบปี ก็ อย่างที่บอกวันวันนี้ไม่มีสคริปต์ใดๆนะครับมันมีเหตุการณ์สามอย่างนะทำให้ผมตกผลึกอะไรได้บางอย่าง ก็อยากจะนำมาฝากไว้ซึ่งก็ เรียนบอกทุกครั้งครับว่า ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะคือจะเรียกว่าอะไรครับเรามีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับบางท่านอาจจะบอกเฮ้ยมันมันไม่ใช่ดิมันต้องเป้าหมายดิอะไรเงี้ยก็เข้าใจครับ หรืออย่างที่ผมบอกว่าความสุขของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน นิยามความสำเร็จของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันได้นะ ซึ่งผมก็เคารพนิยามของท่านนะ แต่ความสำเร็จของผมมันคือการเดินทาง ส่วนเป้าหมายเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้เราเดิน ถามว่าแล้วถึงเป้าหมายดีใจไหมดีใจ แต่มันไม่ใช่ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่ระหว่างวันนะครับ นั้นใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้มีความสุขนะครับ เต็มที่ไม่ได้แปลว่าใช้แบบ ประมาทนะ คนละแบบนะ เต็มที่แปลว่าทำชีวิตทุกวันให้มีความสุขมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านอยู่ในเส้นทางที่ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่มีความสุขอ่ะ ลงเขาลูกนั้นซะ แล้วก็เริ่มต้น journey ท่านใหม่นะครับ ผมรู้ทุกอย่างมันตัดสินใจไม่ได้ง่ายๆ แบบนี้ ผมอยากลงแต่มันติดนู่นติดนี่ ท่านท่านทราบตัวเองดีครับว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วกันสำหรับคนที่ยัง struggle อยู่อะไรอยู่นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบสุดท้ายนะ อย่างที่ เด็กๆเขาพูดกันนะครับ มันคือ roller coaster มันคือรถไฟเหาะตีลังกาครับ ก็มันก็มีขึ้นมีลงแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.